หมอวินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสันครับ ดูกระจกแล้วหน้านี่จะสั่นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือน สั่นอยู่ตลอดเวลาฮะตอนช่วงเช้านะฮะ สั่นแบบบังคับไม่ได้ฮะ สวัสดีครับ ผม สุระประทุมศิริครับ อดีตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีคนแนะนำให้ผมใช้เอโดซีก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ ตอนนั้นนะฮะ ลองใช้ดูไป ขวดแรกเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหมดขวดอะ ผสมน้ำดื่มนะครับ ก็ รู้สึกว่าอาการหน้าสั่นเนี่ยมันเบาลง ตื่นเช้าขึ้นมาเหมือนว่าสั่นน้อยลง จากขวดที่หนึ่ง ก็สั่งเพิ่มมาเป็น3ขวดนะครับ หลังจากกินไปได้3ขวดเนี่ยใช้เวลาประมาณ1เดือน อาการสั่นเนี่ยผมมองว่าไม่สั่นแล้ว นะครับ ก็ อาการเหมือนดีขึ้นอย่างชัดเจนนะใน ระยะ3ขวด รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น ออกกำลังกายได้มากขึ้นเป็นชั่วโมง ก่อนนั้นจะมีรู้สึกเวียนหัว เวลาล้มตัวลงนอนเนี่ยก็บ้านหมุน นะฮะหลังจากที่ดื่มมันนั้นไปขวดหนึ่งเนี่ยอาการบ้านหมุนมันก็หายไปด้วย ดีครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นเยี่ยมเลยครับ ที่สามารถทำให้ผมแข็งแรงกลับมา ได้เหมือนร่างกายฟิตดีกว่าเดิมครับ ที่ไม่ต้องรอป่วยนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็เสื่อมโทรมลงทุกวันเอโดซีเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่สุดยอดและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ ผมคิดเช่นนี้ครับ 100% ครับ เอโดซีสุดยอดจริงๆครับ เอโดซีครับ สุดยอดครับ ดื่มง่าย ร่างกายแข็งแรง ดื่มเป็นแล้วจะลืมป่วยครับ